สวัสดีครับวันนี้ป๊ะดอนเจดีย์นะครับสร้างสรรค์ผลงานดีๆอีกแล้วนะครับท่านวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลบ้านโคกอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีอีกเช่นเคยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่สามสิบหกไร่นะครับราคาไร่ละ สองแสนบาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีถนนสามด้านนะครับ เอาเอาพูดง่ายๆว่าเป็นสองด้านแล้วกันชัดเจนนะครับว่าเป็นสองด้านนะครับด้านหน้าเป็นลาดยางนะครับด้านหลังเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ อยู่ติดสองด้านนะครับส่วนด้านข้างที่ผมว่าไม่ค่อยชัดเจนก็คือจะไปแค่ครึ่งเดียวนะครับเป็นสาธารณะไปแค่ครึ่งเดียวนะครับส่วนไฟฟ้าประปาก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้ก็คือไฟฟ้านะครับ ประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับมีชุมชนรอบข้างนะครับ นี่ก็ต้องทักทายกับเจ้าที่เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าที่เขาจะไม่ยอมนะครับเจ้าของที่ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าของที่นะครับ ทักทายเขาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ลึกยาวไปตามแนวของที่ดินเลยนะครับ สามสิบหกไร่นะครับไร่ละ สองแสน บาทนะครับมีถนน ด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านข้างนิดหน่อยนะครับด้านข้างนิดหน่อย ตามแนวที่ผมเดินนี่ตรงนี้เลยนะครับ ข้างหลังลึกเข้าไปถึงตรงที่เห็นเป็นบ้านหลังคาเขียวๆเห็นไหมครับ ตรงที่บ้านหลังคาเขียวๆนะครับจะมีถนน ลาดยางอีกหนึ่งเส้นด้านหน้านะครับ ไฟฟ้าผ่านเข้าไปในที่ดินเลยนะครับด้านทั้งด้านหน้าด้านด้านข้างนะครับด้านหน้าก็คืออันนี้ด้านหลังนะครับ คิดว่าเป็นด้านหลังแล้วกันด้านหน้าเป็นด้านนู้นนะครับ แล้วก็มีข้างๆด้วยนะครับ ชุมชนล้อมรอบนะครับ ระยะทางก็เหมือนเดิมนะครับคือจากตรงนี้ประมาณสามกิโลเมตรนะครับไปออกเส้นทางเส้นถนนสามสามสามนะครับ เป็นเส้นอู่ทองดอนเจดีย์กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปสักกระโจมไป ราชบุรีนครปฐมนะครับก็ออกทางเส้นสามสามสามนะครับ หน้ากว้างเนื้อที่ดินอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับลึกประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้ก็โดยคร่าวๆนะครับโฉนดผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เอาโฉนดมานะครับ ตามหน้ากล้องเลยนะครับ สามสิบหกไร่นะครับราคาไร่ละ สองแสน บาทนะครับ สนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกสาม สามสี่เจ็ด สี่หกหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์หกหก ศูนย์ห้าหก แปดสี่สี่ แป๊ะดอนเจดีย์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ